หมายเนี่ย ถ้าไม่มีเป้าหมายก็เป็นร้านที่ตายแล้ว ชีวิตคนเราไม่มีเป้าหมายก็เหมือนคนที่ไม่มีลมหายใจ เป้าหมายของร้านค้าถ้าไม่มีร้านนี้สำเร็จต้องเอาหัวผมไปครับ ถ้าร้านนี้ไม่มีเป้าหมายแล้วอยากจะสำเร็จอยากจะได้ตังค์นั่นก็คือโชคชะตาแต่โชคชะตาเนี่ยไม่ได้อยู่กับทุกร้านครับโชคชะตาไม่ได้อยู่กับทุกวันครับโชคชะตาไม่ได้อยู่ทุกปีครับปีไหนเจ๊งเขาต้องเจ๊งก่อนแน่เขาไม่รู้สาเหตุ ทำไมผมถึงบอกว่าต้องมีเครื่องนี้ แล้วทำไมผมบอกว่าถ้าผมเห็นคุณว่างเมื่อไหร่เนี่ยผมตกใจนะตกใจอะไรเพราะว่าตารางสเกจมันไม่ว่างหรอก คุณไหนต้องทำที่ผมส่งไปเมื่อวานเห็นไหมล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้รับอะไรดีคะ
เอาเป็นเส้นเล็กหมูไม่งอกค่ะ
เส้นเล็กหมูไม่งอกหนึ่งนะคะทานนี่ไหมคะ
อันนี้ค่ะ
วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษลูกค้าเช็คอินที่ทางร้านนะคะจะแถมชุด ลวกจิ้มลูกชิ้นหนึ่งชุดนะคะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
โอเคค่ะ บัตรเครดิตคะ
เงินสดค่ะ
เก็บครอบครัวก่อนค่ะ เอาแค่ชำระเงินได้แล้วค่ะ
ชำระเงินนะคะลูกค้า ทั้งหมด65 บาทนะคะ
65 บาทค่ะ
เช็คอินฟรีลูกชิ้นลวกจิ้มใช่ไหมครับ
เป็นเส้นเล็กหมูค่ะ
เส้นเล็กหมูนะคะ
ค่ะ
พิเศษไหมคะ
พิเศษค่ะไม่งอกนะคะ
ไม่งอกค่ะหนึ่งชามนะคะ
ค่ะ หนึ่งชามค่ะแล้วก็เกาเหลาหมูกลับบ้านหนึ่งค่ะ
อันนี้ทานที่นี่ใช่ไหมคะ
เส้นเล็กทานนี่ค่ะเกาเหลากลับบ้านค่ะ
โอเคถ้าเกิดว่าพี่เช็คอินด้วยค่ะเดี๋ยวเรามีแถมลูกชิ้นฟรีลวกหนึ่งชุดด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
รอสักครู่นะคะ เมย์รับออเดอร์ไปที่ครัวค่ะ
ค่ะ
ชำระเป็นเงินสดหรือว่า บัตรเครดิตคะ
เงินสดค่ะ
ยอดทั้งหมด310 บาทนะคะ เงินสดนะคะ
310 บาทนะครับ ลูกชิ้นลวกจะ20ขึ้นมาก็คือโต๊ะหนึ่งจะมีประมาณนั่งได้รอบ4รอบ6รอบเนี่ยคือ20คนมีอยู่8โต๊ะเท่าไหร่80คน80คนนี่คือคิดมาจากครึ่งหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นอย่าหันมา100
เพราะฉะนั้นกลุ่มอาหารเนี่ยคือมองอย่างนี้นะคะคือหนึ่งก๋วยเตี๋ยว สองก็คือเมนูข้าวข้าวของเราก็จะเป็นข้าวหมูตุ๋นหรือเนื้อตุ๋น นะคะ ถ้าเกิดมีครัวค่ะก็ทำเป็นอาหารตามสั่งเพิ่มเติมก็ได้นะคะประมาณ150ชามโดยประมาณนะคะ ทีนี้จะมีส่วนหนึ่งที่ต้องสั่งจากเราก็คือจะเป็นลูกชิ้นลูกชิ้นเนี้ยจะเป็นลูกชิ้นหมูล้วนที่เป็นสูตรของเราโดยเฉพาะไม่ใส่สารบอแรกซ์ไม่มีชูรสร้านของเราจะเป็นร้านที่ไร้ชูรสลูกชิ้นจะอยู่ที่กิโลกรัมละ130 บาทมีประมาณ120ลูกต้นทุนก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามอะค่ะจะอยู่ที่14 บาท14 บาทเนี่ยราคาขายเริ่มต้น ของเราอยู่ที่35 บาท เพราะฉะนั้นกำไรของพี่จะอยู่ที่ 50% บวกลบ ทีนี้สิ่งสำคัญอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะทำให้กับสาขาของพี่คือการทำการตลาด ซึ่งการทำการตลาดของเราอะค่ะจะเข้าไปทำการตลาดให้กับสาขาโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่
เป็นภายในของผมและสาขานะครับ เราจะมีการดำเนินการทุกๆวันโดยส่งทีมเซลล์
เราจะสอนการวางระบบร้านค้าทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาสาขาเข้ามาอบรมจะผ่านเกณฑ์จากเราอะค่ะ คือหนึ่งเขาต้องรู้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวของเราค่ะในการเปิดหนึ่งเขาต้องผ่านการอบรมสอนวันที่เขามาเรียนนะคะเราสอนสูตรทุกๆอย่างแล้วใช่ไหมคะเราสอนเกี่ยวกับการทำการตลาดด้วยเบื้องต้น สอนการวางระบบร้านค้า
ไอ้ทีเนี้ยจำนวนหนึ่งมัน450ค่ะมันทำน้ำซุปได้หนึ่งหม้อใหญ่หนึ่งถุงก็คือประมาณ150บาทบวกลบอะค่ะ กะ450 บาท พี่จะเสียเวลาไปนั่งต้มตั้งแต่ตี 3ไหมพี่เราให้พี่แค่ตั้งหม้อขึ้นมาแล้วพี่ใส่